เลยครับผม สวัสดีทุกคนเข้าสู่เกม Blue Archive ครับผม อันนี้ผม9โมงผมเข้ามาเลยนะ <laughs> มาที่นี่ครับเพื่อมาเปิดตู้ festival ครับผมนะ นี่มีทั้งริโอ เนรุ แล้วก็ฮานาโกะชุดว่ายน้ำครับ ผมพูดตรงนี้เลยนะ ไอฮานาโกะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมไม่อยากเปิดเลยนะ เพราะว่า ผมไม่ได้อวยน้องนะ น้องหน้าตาเอโร่เกิน <laughs> น้องที่ใส่เอโร่เกิน ผมอยากได้ริโอกับเนรุแต่ก็ต้องเปิดนะฮะเพราะมันจำเป็นต้องมีนะ พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงกดไปเลย1ดอก ตัวฟรีก่อนครับตัวฟรีก่อน ถ้าออกเลยเนี่ยก็จะดีมาก ซึ่งมันไม่ออกอยู่แล้วฮะ ได้สีทองด้วยเหรอไม่ใช่ ได้ใครครับ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เซรีนะโอเค
私がすぐに駆けつけますよ。
เปิดไปเล่นๆครับ12ใบ อ่ะ โทษ
私が来ても
ฮารุกะ
よかったんでしょうか。
เปิดแบบ อันนี้ผมแบบให้เกียรติน้องสุดๆในการใช้ตั๋วฟรีเปิดทีละใบด้วยนะเนี่ย
邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
เพราะว่า คือ
ミレニアムサイエンススクール所属、
ผมจะโคตรอยากได้เรโอกับเนรุเลยอะนะครับก็เป็นตู้
音瀬小玉。
festival นะฮะ4 ปีแล้วก็
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
คือถ้าที่ผมเล็งไว้เลยนะ
試練が怖いとき、
โอ้ยใจกูจะขาดตาย
苦難に負けそうなとき、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ไหนดูดิ นะฮะก็จะมีเนี่ยเป็นสีม่วง damage สีม่วงผมไม่มีแต่นักเรียนแบบกลัวกลัว <laughs> มันผ่านไม่ได้ครับเซ็งมากนะครับผมก็ตู้ fest ครับเห็นไหมจะมี3ตัวนี้ ก็อัตราได้รับก็จะเป็น7ที่เหลือก็1หมดนะแต่มันก็คูณ2ป่ะ นี่ฮะผมอยากได้ โฮชิโนะ ไม่ใช่ใครเนี่ย ไหนวะ นี่วากาโนะวากาโมะวากาโมะ มันต้องไปดูที่นี่ผมอยากได้ combat นะฮะ combat ผมอยากได้มิกะกับโฮชิโนะ combat ถ้าหลุดมาได้นะจะขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วโอกาสหลุดสูงกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะถ้ามัน <laughs> สีทองมาครับ
えへへ、お祭り運営委員会のしずこです。これからよろしくお願いしますね、
น้องคนนี้ก็ ในเรื่องก็ดีอยู่นะ ในเรื่องความสัมพันธ์ดีอยู่
先生。え？ああ、はいはい。
自警団任務の延長ですね。
คนนี้ก็
トリニティの安全のためなら
จืดจางกว่ามากิอีกนะคนเนี้ยจืดกว่ามากิอีกนะ
いくらでも協力します。
นิสัยก็ดีนะแต่จืดกว่ามากิมาก ไปฮะ
お会いできて嬉しいです、
น้องไอริ
先生。先生はどんなアイスが好きですか？
ดีดีเฮ้ย ทุกคน <laughs> ใช่หรอ ถ้ามาพวกผมเปิดรีโอเพลินๆเลยนะ น่าทำไมมันติดมันไม่ติดวะเนี่ยฮานะ ตัวใหม่ครับ ไม่ใช่ ไอตัวสีฟ้า นั่นไง <laughs> ฮิโยริ
なんだかんだで来てしまいました。これからも辛いですよね。
คือ
苦しいんですよね。
โอกาสออกตู้เฟส
ですが
หน้าตู้ 7ไอตัว
それが人生のようですし、
SR ทั่วไปอ่ะแม่งออกน้อยสุดแล้วแม่งยังหลุดออกมา
仕方ないですね。日和です。よろしくお願いいた。怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
บ้าบอมาก โอ้ย ปีไม่ผมว่าตัวเคมันหายไปน้องเลยงอนไม่ออกมา
本の中の物語のように、私たちの物語が始まり
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีก3 ใบครับอีก3ใบ
ます。
สงสัยต้องเปลี่ยนลายเซ็นมา ใครครับ
お会いできて嬉しいです、先生。
น้องช็อกมิ้นท์นี่ก็
先生はどんなアイスが好きですか？
อร่อยนะใครบอกช็อกมิ้นท์ไม่อร่อยเนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมรับไม่ได้ ชาเล่ชาเล่เป็นเซลล์แล้วครับชาเล่เป็นเซลล์
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ฮะอันนี้อันสุดท้ายแล้วครับ ไม่ออกครับ คือผมอะอยากให้ฮานาโกะออกไวที่สุดเท่าที่ออกได้อะเพราะผมอะไม่ได้อวยน้องจริงๆ
あの、私が来ても
ถึงขั้น
よかったんでしょうか。
<laughs>
邪魔だと思いましたら、
มันคือว่ายังไงเดียวมันแบบ เอากดที่เผลอ
いつでもおっしゃってください。
ไม่ออกไม่เตะไม่อะไรเลย
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
skip เลย บาลี อันนี้ผมใจเย็นๆละผมใจเย็นๆ เจอฮิโยริไปผมแน่หน้าตู้แน่นอนไม่ก็โฮชิโนะคอมแบทขอแค่นี้แหละ โฮผมพิมพ์โฮ ชิ โนะอะ2ตัว
ごきげんよ
ใบที่8กับใบที่9 2
う。バルキューレ警察学校の霧のでミレニアムサイエンスス。じゃーん、ついに。ごきげんよ
3 4 5
う。あ、説明や解説が必要。本の中の物語のように。
6 7 8มา
この私に協力したいと？
อันนี้ สวยครับ น้องมาแล้ว โอ้โห
冷たい水を浴びると。
มาแล้วผมอุ่นใจ อันนี้ผมอุ่นใจละ
それで、今から何をすればいいの？
33 โลครับผมกับ SSR 3 ตัวนะ คุ้ม มาลิโอต่อเลยครับ แต่ผมอยากได้โฮชิโนะผมโคตรอวยเรียกลุงหรือเรียกน้องเดียววะ ไม่รู้ผมกดที่เผลอ แหมไหวที่เผลอเอาลอล่ารับมือไม่เอ้ย มาอีกแล้ว อันนี้ผมบอกเลยว่าลิโออาเขียนสุดด้วย2ตัว
本の中の物語のように。
มา ใครเนี่ย <laughs> ฮารุกะ ฮารุกะปีใหม่ โอ้
夢かと思った。ごきげんよう。
ดีกว่าไม่มีครับ แล้วก็ผมลืมนับว่ะ
試練が怖いとき。
ใบที่4ใบที่5แล้วมั้งใบที่ 6อ่ะ
本の中の物語のよ
7 8
ご主人様と一緒に。
9
自警団任務の延長ですね。
10
また面倒な仕事させる気。まあ、先生の頼みなら一応付き合うけどさ。
มีแต่เกลือผมไม่เข้าใจกดที่เผลอ เอ้ยแต่ง่วง ใบที่2
お会いできて嬉しいです、
ไอ้ไม่คือทุกคนครับไอตัวปกติที่ออกอ่ะ
先生。先生はどんなアイスが好きですか？
มันเลทน้อยกว่าหน้าตู้แล้วก็เลทน้อยกว่า ไอพวกบูธของเฟสปีตู้กลก่อนอีกนะ จริง
百鬼夜行連合学院
เขา
陰陽部副部長桑上果穂と。
これからすっごく面白い物語
ไปเลยผม
が始まるよ。
คือก็เป็นตัวใหม่ก็ดีแหละแต่ก็ผมอยากได้ตัวเฟสอะ ใช่ปะ เออผมบอกแค่นี้แหละผมอยากได้ตัวเฟสเว้ย หรือว่าผมเขียนลิโอ มันแบบตัวหนังสือมันเล็กเกินเหรอลิโอมองไม่เห็นอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเซนเซเรียกนะอะไรเงี้ยหรือว่ายังไม่ออกจากที่กบดานหรือยังไง
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ฮะที่กบดานแบบ โอ้โห ได้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนลายเซ็นไงน้องอาจจะไม่ชอบลายเซ็นนี้
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เนี่ย CAC ก็ออกเยอะลูกน้องคุณออกมาเยอะมากเลยนะครับริโอ คุณต้องออกมาได้แล้วนะครับ ผมจะไปหาเนรูสุดที่รักผมต่อ มาผมพิมพ์ให้ มันเป็นอะไรมันไม่ค่อยติดวะเนี่ยฮะ อ่ะตัวใหญ่กว่าเดิมอยู่ตรงกลางด้วยน้องอาจจะชอบอยู่กลางๆน้องเป็นคนเนียบๆใบที่6ครับ 1
怪我をされた方はいらっしゃいます。
2
これからすっごく面白い。本の中の物語。
3 4
説明や解説が必要。
5 มิลีเนียมมิลีเนียม วากาโมะ
ようやく見つけました。もう逃がしませんわ。
วากาโมะ
あなた様。
แต่ตก
もう
แต่มันตก meta ไปแล้วมั้งใช่ปะ
私のおそばから離れないでください。
แต่ผมสนไหมล่ะก็อวยผมด้วยซ้ำ
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
<laughs> แต่แค่แบบหน้าตู้ผมไม่ได้แบบนั้นไงเพราะว่ามันไม่ได้เอามาเล่นผมมีว่ายน้ำอยู่แล้วไงผมเลยแบบ อยากได้ลุงมากกว่าเพราะลุงก็ skill แบบ combat อะแบบไม่ใช่แบบ สายแทงนะเป็นสาย damage แม่งโคตรเท่เลยอะ ขอร้องแหละ มาอีกแล้วครับผม จัดไปที่ลีโอ ลีโอลีโอลีโอ ใบที่4ออกตัวเดียว
説明や解説が必要な。ミレニアムサイエンス。
1 2
試練が怖い時。
3นับผิด เฮ้ย
天外家高級中学校玄武商会本店のマネージャー兼
ทำไม ญี่ปุ่นกับจีนมันออกมาเยอะจังวะผมอยากได้ฝั่งอเมริกาผมอยากได้ฝั่งมิเลเนียมอ่ะ
護衛の香山零士です。ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
นะครับผมเนี่ยผมเพิ่งมี3ดาวแค่80ตัวนะครับ100โลแล้วฮะ โอ้ย มาอีกแล้ว ว้ายแม่ง ผมไม่รู้ด้วยนะวิธีว่าได้ตัวหน้าตู้หรือเปล่าผมแม่งดูไม่เป็นว่ะว่า
えへへ。
เห็นคนอื่นเขาดูเป็นผมดูไม่เป็นจริงๆพยายามแล้วนะ
お待ち。奥空あやねです。
ใบที่ 5เนี่ยใบที่ 2ใบที่ 3ใบที่ 4ใบที่5จัดมาอบิดอน
ゲヘナ学園、給食。ごきげんよう。あ。
อมิริเดียม
あったく、結局見つかっちまったか。
ได้เดรุครับผมเย้
こうなった以上手伝うしかねえな。
ไอ้มันเนรุชุดเมดไอ้บ้าจะเอาเนรุชุดนักเรียน
怪我をされた方はいらっしゃい。
ご主人様と一緒に
มิเลเนียม แม่งก็รู้
楽しい一日を始めちゃおう。
มึงอยู่ในไหนมึงอยู่ใต้ โต๊ะกูเปล่าวะ คืออ่ะก็ใช่มิเลเนียมใช่แต่คนละตัวฮะ โอ้ย อันนี้ไม่เล่นแล้วนะอันนี้เอาจริงแล้วนะไม่เล่นนะไม่เล่น ไม่แม่งไม่ได้เลย โอ้ไม่แตกด้วย โอ้เล่นกูหนักเลย
お会いできて嬉しいです、先生。先生はどんなアイスが好きですか？
เล่นกูหนักเลย 120โล น้องอาจจะ เราเป็นคนไทยไงน้องอาจจะแบบเราก็ต้องโชว์ความเป็นไทย ลิ โอ ลิโอก็ได้ แขวะ2ใบครับ
少女を美しくするの。ごきげんよ
1 2
う。あ、
ใบที่3โมคิลี่ไอ้นี่ไงคนเนี้ยผมนึกชื่อไม่ออกแต่ผมรู้ก็บอกว่าเป็นหัวหน้า
バルキューレ警察学校
คณะ
公安局局長の尾形環奈です。犯罪者の尋問だが
ตำรวจมาแล้ว
お任せを。
ตำรวจมาแล้ว
あなたが先生か。今日から私が一緒にいてあげる。
<laughs> หน้าตู้ 0.7% เลยนะเว้ย
任務なら私に任せて。
กูลองแล้วอ่ะกูลองแล้วอ่ะ คุยกันต่อได้คุยกันต่อได้ น้องอาจจะแบบโอเคเอ้ยหรือว่าที่จริงแล้วเราไม่ควรเขียนชื่อน้องว่าน้องแบบอาจจะแบบไม่ชอบให้ใครเรียกชื่อไงใช่ปะไปที่ครับ1
小さいからってなめないで。夢かと思った。ご主人様と一緒に。試練が怖い時、
2 3 4 5
説明や解説が
6
怪我をされた方はいらっしゃいます。
7
説明や解説が
8
夢かと思った。今この瞬間。
นะโม อบิดอส ชิโรโกะ
アビドスの指名
เทเลอร์ ได้อยู่ เทเลอร์ไม่ใช่เทเลอร์ขอโทษน้อง
またよろしくね、先生。
ได้อยู่ผมว่าก็ได้อยู่
すべての出会いは必然。これからどうぞ
ได้อยู่ ได้อยู่ครับ
よろしくお願いします、先生。
เหลือโฮชิโนะนะเหลือโฮชิโนะมิกะนะเหลือโฮชิโนะกับมิกะนะ เราอาจจะเรียกชื่อคนอื่นมาแทนไงแบบมิกะอะไรเงี้ย ริโออาจจะเขินอาย
バルキューレ警察学校のキリノです。
ริโออาจจะเขินอายไปหน่อย
皆さん、手を上に上げて本官の指示に従ってください。
รอบเนี้ย ผมเรียกมิกะแทนละแบบ มิกะแบบริโออาจ จะ หนักกว่าเดิมอีกว่ะทุกคน <laughs> หนักกว่าเดิมอีกอ่ะ <laughs> โอ้โห
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
150 แล้วครับ
いくらでも協力します。
160ไป จัดไปที่มิกะ มิกะ โอ้มาตู้แรกไม่ต้องลุ้น เอ้ย ยังไงก็ไม่กลัวไม่ใช่ เอ้ย เดรุชุดนักเรียน
ミレニアムサイエンススクールのミカモネル、
<laughs>
ただいま参上したぜ。と、あ、この服何かおかしい。
เนรุมาแล้วฮะ เฮ้ย
ミレニアムサイエンススクール
パンパカパーン。
セミナーの塚月リオよ。最も合理的な答えを提示してあげる。
<laughs>
試練が怖いとき、
ไอ้เหี้ยออกหน้าตู้สองตัว
苦難に負けそうなとき、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เราชนะแล้วครับทุกคน 200 โล ตัวหน้าตู้3ตัวนะฮะกับ เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ คือฮานาโกะเนี่ย คือตอนเนี้ยมันเหลืออีก40 โลนะ แล้วผมรู้สึกว่า ผมควรเปิด ตู้ไหนเพื่อเอา pick up ต่อ เพราะว่า ฮานาโกะ <coughs> ผมอาจจะต้องเปิดตู้ฮานาโกะต่อเพื่อเอา พอริโอ3ดาวก็น่าจะพอมั้ง ส่วนเนรุ3ดาวก็ ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเนรุมันก็ ต่อสู้นั้นแต่ ฮานาโกะมันแบ่งได้เยอะกว่า แล้วเราต้องเปิดครับ เพราะว่ามันเป็นตู้ festival นะ เราหวังออกตัวอื่นด้วย นะฮะ เป็นไง เป็นคนจะแบบใจเย็นๆ เป็นคนใจชื้นขึ้นมาเลย จากคนโมไวๆมาเป็นใจชื้นใจชื้น ก็จะได้ ผมอยากได้ <coughs> มิกะกับ โฮชิโนะคอมแบท เปิด7อันก่อนให้มันเลขสวยๆนะฮะ <coughs> โอเค เราเนิบๆอยู่แล้วเราเนิบๆเราเนิบๆ
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
SR คุณ คือผมจะบอกว่า <laughs> มันเป็นเพราะมันเป็นตู้เฟสแล้วอัตราดอกมันเพิ่มขึ้น2เท่าเว้ย ผมเลยมองว่ามันคุ้มที่จะเปิดต่อนะ มาแล้ว
二度もは、風の小路ゆかりと申します。
ไม่เกินจริงนะเว้ย
誇り高き百花繚乱の一員として、
นักเรียนทุนจีนกับนักเรียนญี่ปุ่นนี่มาอย่างเยอะเลยว่ะ
先生のために誠心誠意努めてまいりましょう。
โอ้โห น้องคนนี้ก็นิสัยน่ารักอยู่มั้งในเนื้อเรื่อง <laughs> น่ารักอยู่แหละ
自警団任務の延長ですね。
สำเนียงพูดแบบ สาวมิโกะมันก็จะแบบนุ่งๆเนยๆ
トリニティの安全のためなら
ก็นิสัยก็ถือว่าน่ารัก
いくらでも協力します。
คุณ ผมเลยบอกว่าตู้เฟสน่ะ ใส่แม่งไป ถ้าออกตัว ทินิตี้ไปทินิตี้ เลดบินเทอร์ ไอ้นี่ไอเด็กส่องกล้อง
227号温泉郷へ
โนโดกะ
ようこそ
สตอกเกอร์
おいでくださいました、先生。こののどか温泉郷の女将として真心を込めておもてなしさせていただきます。
<coughs> มาอีกขอมาอีก ขอที่แบบ ขอตู้เฟสมาอื่นอะ
私が来ても
โฮชิโนะอะได้เปล่า
よかったんでしょうか。
ผมขอโฮชิโนะอะ
邪魔だと思いましたら、
ผมไม่โลภมากอะไรจริงนะผมขอโฮชิโนะ
いつでもおっしゃってください。
ขอโฮชิโนะ combat เอง เอาโฮชิโนะ combat นะเว้ย
私が来ても
ไม่ใช่โฮชิโนะ
よかったんでしょうか。
ที่นอนอยู่โรงเรียนตอนนี้นะ
邪魔だと思いましたら、
อีก30โลสุดท้ายครับ
いつでもおっしゃってください。
20นาทีแล้ว ที่ผมอัดตอนนี้นะ20นาทีแล้ว
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
มา สีม่วง เราต้องเขียนโฮ ลุงโฮ ใบที่8นะผมตกคณิต
最高のご奉仕をお役。
2 3
ごきげんよう。あ、
4
怪我をされた方はいらっしゃいます。
5
ごきげんよう。あ、
6
ゲヘナ学園給食。
7
私が来てもよかったんでしょう。
ลุงโฮอยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่าออกมา
邪魔だと思いましたら、
ออกมาเร็ว3 2 2 2 1กดที่เผลอแม่ง เกณฑ์หน้าอ๋ออันนี้ซิลิเน่ สายถ้าพูดถึงศพนะ
ゲヘナ学園救急医学部の部長、
เซนะ กูพูดไปเรื่อย
氷室瀬名です。
ซิลิเน่ใครก็ไม่รู้
以後お見知りおきを。
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
พอตู้เฟสมาตัวละครนักเรียนผมเพิ่มขึ้นอย่างเยอะ
はじめまして。
แต่มีตัวที่อยากได้อะ สีม่วงไม่มาเลยครับ กดที่เผลอไม่เผลออะผมกดตรงๆเลยกดแบบคิดในใจด้วยว่า หมายผมเผลอ ไม่มาเลยวะ แล้วมันแบบ มาครับแตกม่วง แตกม่วงหนึ่งใบ
説明や解説が必要。
1
ミレニアムサイエンススクール。説明や解説が必要なら私に任せてください。
2 3 อภิดอส อภิดอสอภิดอสไปกับทินิตี้อภิดอสก็ไม่ทินิตี้ เฮ้ยซากิเอาไม่ใช่มิยุ ผมชอบ squad นี้มาก squad SRT และบิด
SRT と中学園
เหลือซากิตัวเดียวที่ผมยังไม่ได้แล้วกูจะดีใจทำไมเนี่ยไอ้บ้า
お祭り運営委員会のしずこです。これからよろしくお願いしますね、先生。え？ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
ผมไม่ผิดผมยังไม่พูดนะเดี๋ยวน้องตกใจมาใบที่หนึ่งเลยเหรอ
冷たい水を浴びると気持ちまですっきりしますよ。
ฮานาโกะ
先生も水遊びいかがです？
2
給食部の風花です。
3
試練が怖いとき。
4เหมือนการันตีพวกเกมหอยเลยเนาะ
私が来ても
200 ปึ๊บลงมา5
よかったんでしょう。小さいからってなめない。
6
試練が怖いとき、苦難に負けそうな。
ไม่อยากโลภมากเลยว่ะแต่ก็ต้องอยากอะ
百鬼夜行。
ข้าว
桑上果穂と申します。どうぞよろしくお願いいたします。
กูอยากจะกินลอง โอ้โหมี 1,700 เลยทีเดียว เก็บไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับเปิดกาชา Festival 4นี่ฮะหรือถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวมารอดูอีกทีวันที่19นะ หลังจากเขาประกาศว่าตู้เฟส 4.5 อะไรยังไงเนี่ยถ้าอะไรยังไงผมไม่น่ามานะมั้งเพราะผมก็ได้ครบ3ตู้แล้วผมก็ไม่น่าเหมา เป็น400โลนะผมได้300โลแล้วผมได้เท่านี้ผมคุ้มแล้ว เราหวังว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนผม เรียกว่าโชคดีได้เปล่าวะก็โชคดีก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมว่า 4.5 ผมมาอีกว่ะใช่ป่ะ นักเพชรก็อาจจะมีแบบจาก 34,000 ก็น่าจะเป็นแค่ 50,000 อะไรอย่างเงี้ยไม่มีสปอนเซอร์ จริง ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะแต่ก่อนเจอ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรม code:box ครับทุกคน กิจกรรม code:box เป็นกิจกรรมที่แบบ เกี่ยวกับMillennium Expo นะครับ
こんにちは先生。
กำลังคิดเลยอย่าหล่นนะในใจครอ
今日もお忙しそうですね。
นะฮะก็จะ เนื้อเรื่องถือว่าน่าสนใจเกี่ยวกับ นะฮะ Trinity มาเยี่ยม Expo นะมา Millennium มาเยี่ยมเทศกาล Millennium Expo แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น อยากรู้ว่าคืออะไรมาเล่นเองเลยเล่นฟรีเล่นไปเถอะ แล้วก็มี แล้วว่ามีมินิเกมด้วยนะMission Impossible อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองมาเล่นดูเองแล้วกันไม่ spoil หรอกเกมดี ไปละเจอกัน